สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับ Teacher ชนนะคะ ในวิชาการงานอาชีพนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องอาหารและโภชนาการนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารกันนั่นก็คือผัดผักบุ้งนะคะ ง่ายๆแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ มาดูส่วนผสมของผัดผักบุ้งกันนะคะ ที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ นั่นก็คือ ผักบุ้งจีนหนึ่งกรัมนะคะ กระเทียมปอกเปลือกทุบหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกชี้ฟ้าทุบสองเม็ดนะคะ ถ้ากินไม่เผ็ดก็ใส่แค่เม็ดเดียวหรือไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ แล้วก็เต้าเจี้ยวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะคะว่า ช้อนตวงเนี่ยมันหน้าตาเป็นแบบไหนและใช้แบบไหนนะคะ เราถึงจะตวงถูก เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะคะ
เครื่องมือชั่งตวงวัดค่ะ โดยคลิปนี้เราจะพูด กันถึงช้อนตวงค่ะ ช้อนตวงที่ใช้สำหรับตวงวัตถุดิบทำอาหารนะคะ ก็จะมี หลากหลายประเภท อาจจะทำมาจากพลาสติก อลูมิเนียม สแตนเลส หรือกระเบื้องก็มีนะคะ เรามักจะใช้นำมาตวงวัตถุดิบที่ใช้ในปริมาณที่น้อยค่ะ ซึ่งไม่จำกัดว่าจะเป็นของแห้งของเหลว ได้ทั้งนั้นนะคะ หรือจะเป็นของแข็งที่สามารถตักตวงได้ค่ะ ขนาดของช้อนตวงจะมี ประมาณ สี่ถึงหก ขนาดนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งาน แต่สำหรับวันนี้เราเอามาให้ดูทั้งหมด ห้า ขนาดค่ะ นั่นก็คือขนาดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขนาดที่สอง ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขนาดที่สาม หนึ่งช้อนชาค่ะ ขนาดที่สี่ ครึ่งช้อนชาค่ะ ขนาดที่ห้า เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ การใช้ช้อนตวงก็ขึ้นกับว่าเราจะนำไปใช้ตวงอะไรนะคะ วิธีการตวง ถ้าเป็นขนาดมาตรฐาน หนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนชา ครึ่งช้อนชา ตรงนี้จะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะตวงในอัตราส่วนเศษสามส่วนสี่ช้อนชา วิธีการตวงก็คือนำช้อนนำช้อนขนาดเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ มาตวงทั้งหมดสามครั้งเราก็จะได้ ปริมาณของการตวงอยู่ที่เศษสามส่วนสี่ช้อนชาเป็นต้นค่ะ มาสรุปกันอีกครั้งนะคะ ช้อนตวง ใช้สำหรับตวงวัตถุดิบที่ใช้ในปริมาณน้อยค่ะ ซึ่งไม่จำกัดว่าจะเป็นของแห้งของเหลว สามารถนำช้อนตวงประเภทนี้ไป ไปตวงได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตวงเครื่องปรุงสำหรับ ทำอาหารหรือตวงวัตถุดิบสำหรับทำเบเกอรี่ก็ได้ทั้งนั้นนะคะ
ต่อไปนะคะเรามาทำผัดผักบุ้งกันนะคะทำไปพร้อมๆ teacher เลยนะคะ และระหว่างที่นักเรียนทำเนี่ยต้องมีผู้ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะคอยช่วยอยู่ใกล้ๆนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้กระทะใช้ความร้อนนะคะ ใช้มีดด้วยมันจะอันตรายกับเรานะคะ เดี๋ยวไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตำกระเทียมเลยให้บุบๆนะคะ ต่อไปใส่พริกลงไปและตามใจชอบนะคะ teacher ชอบเผ็ด teacher เลยใส่พริกเยอะนะคะ หรือใครจะไม่กินพริกเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลย เตรียมไว้ผัดนะคะ ต่อไปนะคะ ตวง ซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะ อันนี้หนึ่งช้อนแรกนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช้อนค่ะ เป็นสองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ต่อไปนะคะ น้ำเปล่านะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่า และอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือเต้าเจี้ยวนะคะ ต่อไปนะคะ ใส่น้ำมันสอง สองช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้เลย และนำกระเทียมพริกที่เราตำนะคะ ลงไปผัดเลยค่ะ ตอนนี้จะหอมแล้วก็ฉุนจมูกมากเลยนะคะ น่ากินมาก และนำเนื้อหมูนะคะ ลงไปผัดด้วยเลย ถ้าใครไม่กินหมูใส่เป็นไก่ก็ได้นะคะ และก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ นำผักบุ้งที่เราหั่นล้างแล้วนะคะ ลงไปให้หมดเลยนะคะ นี่น่ากินมาก ต่อไปนะคะ ใส่เครื่องปรุงที่เราตวงไว้นะคะ ทั้งหมดเลย ใส่ลงไปให้หมดนะคะ เต้าเจี้ยว น้ำมันหอย น้ำตาลนะคะ ที่เราตวงไว้ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผัดต่อให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติได้เลย ถ้ารสชาติโอเคแล้วก็ตักใส่จานนะคะ แต่ถ้าขาดอะไรก็เติมอย่างทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผักบุ้งของเราน่ากินมาก ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ นำไปทำตามแล้วอย่าลืมถ่ายรูปลงมาอวดเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ว่าน่ากินมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็สัปดาห์หน้านะคะ teacher จะพานักเรียนทำผลไม้ปั่นนะคะ สำหรับวันนี้ teacher ก็ขอลาไปกินผัดผักบุ้งก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ